เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินมองเห็นเงินในบัญชีแล้วก็สุขใจ เพราะมีเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรื่องของการงานตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะมีไอเดียใหม่ๆ โลดเล่นเสนองานอะไรก็ได้รับการตอบรับที่ดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีความรักความเข้าใจกันดี ต่างฝ่ายต่างทุ่มเทซึ่งกันและกัน มีแต่ความหวังดีให้กันตลอด ส่วนคนโสดดวงความรักของคุณกำลังเปิดเร็วๆนี้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินถึงแม้จะมีงานเหนื่อยแค่ไหน งานของคุณดีมีแต่เงินเข้าเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด เรื่องของการงานจะได้เจองานยากงานหินแค่ไหน แต่คุณก็สามารถรับมือได้ ส่วนใหญ่คุณจะต้องทำเองเป็นหลักเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความรักเป็นเรื่องปกติที่ทั้งสองคนมีความขัดแย้งกันบ้าง แต่สุดท้ายก็เข้าใจกัน ส่วนคนโสดคุณจะได้พูดคุยกับใครบางคนเคยผิดหวังมาก่อน สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินการเงินหลั่งไหลเข้ามาตลอดเวลารายรับตอนนี้ไม่มีสะดุดบริหารจัดการดีๆมีเงินเก็บเป็นถุงเป็นถังเรื่องของการงานสิ่งต่างๆที่คุณได้ตอนนี้คุณตั้งใจและทุ่มเทไปก่อนหน้านี้ทุกวันนี้ผลตอบแทนสำฤทธิ์ผลแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักรักกันดีไม่มีอะไรที่พรากจากกันได้ส่วนคนโสดครองรักต่อไปเรื่อยๆคุณจะมีใครเข้ามาแย่งตำแหน่งของคุณไม่ได้เลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีเงินเข้ากระเป๋าไม่ทันไรคุณก็เอาออกไปแล้วอะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งไปก่อนก็จะดีเรื่องของการงานการงานของคุณดาวรุ่งพุ่งแรงตอนนี้มีเงินมีทองมากมายมาจากการทำงานนั่นแหละเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเข้าอกเข้าใจกันดีไม่ว่าจะทำอะไรต่างคนต่างคอย support ซึ่งกันและกันส่วนคนโสดเตรียมตัวโสดไว้ได้เลยเพราะยังไม่มีใครเข้ามาเลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินตอนนี้มีรายได้เข้ามาไม่ขาดสายคุณสามารถบริหารจัดการการเงินได้เรื่องของการงานงานของคุณหนักแบบสุดๆแถมมีอุปสรรคเข้ามามากมายท้าทายความสามารถงานท้องานหนักแค่ไหนคุณก็ไม่เคยบกพร่องเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักต่างคนต่างคอยปรึกษาซึ่งกันและกันแนะนำให้การสนับสนุนช่วยเหลือในทุกๆสิ่งส่วนคนโสดมีความรักต่างวัยเข้ามาคุณได้คุยและทำความรู้จักสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์โชคดีจากการทำงานเยอะแยะมากมายมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาเต็มไปหมดเรื่องของการงานความสำเร็จความสมหวังในตอนนี้ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่งานของคุณเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักต่างคนต่างเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันรักกันความสัมพันธ์ของคุณเหนียวแน่นส่วนคนโสดมีเรื่องบังเอิญที่ทำให้คุณได้เจอและพบรักครั้งใหม่ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินเน้นเรื่องของการออมเป็นหลัก ตอนนี้มีเงินเข้ามามากมายเต็มไปหมด เรื่องของการงาน การงานของคุณ ความรู้ความสามารถของคุณ ความพยายามของคุณ ทำให้งานของคุณออกมาดีและสำเร็จตามที่คุณตั้งใจเอาไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักต่างรักและเข้าใจกัน มีบรรยากาศรักอบอวลไปด้วยกัน ไม่ว่าจะคบกันนานแค่ไหน ส่วนคนโสดอยู่ๆก็มีคนเข้ามาสนใจทำให้คุณหัวใจพองโตอีกครั้ง ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ